สบู่นาโน ไวท์เทนนิ่งโซฟก้อนนี้นะคะ เป็นสบู่ ที่เป็นนวัตกรรมนาโนนะคะ สูตรแรกของโลกเลยนะคะ ที่รวมสารสกัดนะคะ ที่สามารถเข้าไปฟื้นฟูผิวของคุณนะคะ ได้ตรงจุดนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้านะคะ สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จากแถบทวีปยุโรปกว่า 3 ประเทศนะคะ ทั้ง GP4G นะคะ ที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ผิวของคุณนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ตัวนาโนโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ที่จะไปลดความแก่นะคะ ลดความชราของผิวนะคะ มีสารสกัดจากน้ำมันดอกเมล็ดแมคคาเดเมียนะคะ ที่เป็นน้ำมันที่ใกล้เคียงกับผิวมนุษย์มากที่สุดนะคะ คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็สร้างน้ำหล่อเลี้ยงให้กับผิวนะคะ มีกิกะไว้นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดนะคะ จากพืช 7 ชนิดบนเทือกเขาแอลป์แถบประเทศ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันจะไปช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะ และยังมีน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ จากเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็วิตามิน E นะคะ ที่จะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ รักษาระดับความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องปรับค่า pH balance ให้กับผิวหน้าของคุณอีกด้วยค่ะ